คำพูดเริ่มต้นโดยไม่มีหัวเรื่อง ตามที่ขอ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับขีปนาวุธชื่อดังจากสหรัฐอเมริกา ที่มีชื่อว่า RGM-84 Harpoon หลายคนอาจสงสัยว่านี่มันรถหรืออะไรแต่จริงๆแล้วมันคือขีปนาวุธต่อต้านเรือที่โด่งดังมากในประวัติศาสตร์การสงครามยุคใหม่ครับ 270-4 เริ่มจากต้นกำเนิด Harpoon ถูกพัฒนาขึ้นในช่วงปี 1960S ตั้งแต่ปี 1965 โดยสหรัฐอเมริกาต้องการระบบโจมตีเรือใต้น้ำหรือเรือผิวน้ำ โดยแรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์เรืออิสราเอลเอลัตถูกโจมโดยขีปนาวุธโซเวียตในปี 1967 ทำให้สหรัฐอเมริกาตื่นตัวและเริ่มโครงการ Harpoon โดยแมคโดเนลดักลาสได้รับสัญญาพัฒนาในปี 1971 และขีปนาวุธรุ่นแรก RGM-84A เริ่มใช้งานจริงในปี 1977 Harpoon มีหลายเวอร์ชั่นได้แก่ AGM-84 สำหรับยิงจากอากาศ RGM-84 ยิงจากเรือหรือระบบบนบก UGM-84 ยิงจากเรือดำน้ำ 1261-4 ทั้งหมดนี้ใช้ระบบนำทางผสม Inertial Navigation และ Active Radar Homing 1507-0 มันบินด้วยความเร็วใกล้เสียง แมท 0.9 ประมาณ 290 เมตรต่อวินาทีหรือประมาณ 1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีระยะทำการ 130-240 กิโลเมตร ขึ้นกับรุ่น เช่นบล็อกไอระยะประเมินราว 75-120 ไมล์ทะเล 120-220 กิโลเมตร 1724-0 Harpoon รุ่นบล็อก II อัปเกรดให้ใช้ระบบ GPS Guided INS ช่วยให้เล็งเป้าได้แม่นยำทั้งเป้าหมายในทะเลและบนบก รวมถึงการปรับทิศทางกลางบินได้ 1893-0 รุ่นบล็อก II บวกเพิ่มศักยภาพอีกขั้นเช่น Data Link 2 ทางและระบบต่อต้านการรบกวนอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มขึ้น 2030-0 ในด้านการใช้งานขีปนาวุธ Harpoon ถูกใช้โดยกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาและประเทศพันธมิตรมากกว่า 30 ประเทศรวมทั้งไทยเกาหลีญี่ปุ่นสิงคโปร์ฝรั่งเศสอังกฤษออสเตรเลียและประเทศไทยเองก็มีในยุทธศาสตร์บางส่วน 2260-0 นอกจากนี้ Harpoon ยังมีบทพิสูจน์สมรรถนะในการซ้อมยิงใน RIMPAC Rim of the Pacific หลายครั้งโดยยิงจากเรือดำน้ำและเครื่องบินรวมทั้งสามารถทำงานได้แม้ขีปนาวุธจะถือว่าเก่าแล้ว แต่ระบบก็ยังไว้วางใจได้ในสนามรบสมัยใหม่ ในเชิงเทคนิควัสดุโครงสร้างหลักคือ ความยาวประมาณ 4.6 เมตร น้ำหนักตอนยิงราว 690 กิโลกรัม หัวระเบิดน้ำหนักราว 220-225 กิโลกรัม 488 ปอนด์ 2495-4 ปีกแบบ cruciform และ tail fin เพื่อช่วยควบคุมทิศทาง 2727-0 ระบบนำทางในช่วงกลางใช้ Inertial GPS Assisted และในระยะไกลจะเปิดระบบ Radar Homing ซึ่งทำงานแม้อยู่ในสภาพอากาศเลวร้าย แม้ว่าจะบินต่ำใกล้ผิวน้ำ Sea Skimming เพื่อหลบเรดาร์ของศัตรู ในตอนท้ายของวิดีโอเราอาจพูดถึงเหตุผลที่Harpoonยังคงได้รับเลือกใช้มานานกว่าปี เป็นระบบที่มีความน่าเชื่อถือสูง ผ่านการใช้งานจริงมาอย่างยาวนาน ประหยัดเมื่อเทียบกับระบบใหม่ใช้งาน Cost Effective และปรับปรุงต่อเนื่องได้ ยังสามารถพัฒนาให้รองรับภารกิจ Land Attack และการเปลี่ยนเส้นทางในขณะบินได้มีฐานผู้ใช้อย่างกว้าง ทำให้มีการสนับสนุนด้านโลจิสติกและอะไหล่เป็นจำนวนมาก